โอเคครับ วันนี้ก็อยู่ผมอีกแล้วนะฮะ อยู่กับ Castalone เช่นเคยครับ วันนี้เราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า The Plan นะฮะ เกมนี้ผมยังไม่รู้ว่าวิธีการเล่นมันเป็นยังไงนะ พอเข้ามามันก็เป็นแบบนี้เลย เป็นแมลงวันโง่ๆตัวหนึ่งฮะ เอามือถูทำอะไรสักอย่างแล้วก็มีปีก รู้สึกว่า detail เรื่องของแมลงวันนี้ค่อนข้างที่จะละเอียดพอสมควรนะฮะ เกี่ยวกับลูกตา เกี่ยวกับ ปีก อย่าพูดพร่ำทำเพลงฮะ โอเคฮะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าฮะ อ้าว แล้วมันเริ่มยังไงนะครับ อ๋อ กดเมาส์ซ้ายบินเหรอ กดเมาส์ซ้าย แล้วก็ใช้ปุ่ม A W S Y ฮะ ในการบินขึ้นไป แล้วบินไปไหนอ่ะ บินไปทางซ้าย รู้สึกทางซ้ายจะตันๆยังไง บินทางไหนเอ่ย โอ้โห โอ้โหล้มล้มอุ้ยอุ้ยล้ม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  หรือว่าเกมนี้น่าจะเป็นการเล่าเรื่องราวของ ออกไปได้ไหม ออกไปไม่ได้ฮะ รู้สึกว่าเกมนี้น่าจะเล่าเรื่องราวของแมลงวันตัวหนึ่งฮะ แมลงวันตัวนี้จะไปที่ไหนนั่นเรายังไม่รู้ฮะ โอ้เสียงเพลงนะ เดี๋ยวเราบินที่แผ่นทางซ้ายได้ไหมเมื่อกี้ทางขวาแล้วไปไม่ได้ อ๋อรู้สึกว่าเราต้องบินขึ้นไปฮะ อ๋อเสียงโอ้ยยังไงมียักย้ายด้วยฮะ อ๋อภาพเริ่มซูมออกมาขึ้นเรื่อยๆครับ อ๋อเมื่อกี้เราเจอลมแรงๆฮะ เราต้องไปทางโอ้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  โอ้โอ้โอ้โอเค เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว จะ เจอใยแมงมุม ชีวิตนี้สับสนเสียจริงๆ โอ้โหล้ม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  โอ้โห การเดินทางของ แมลงวันตัวนี้ฮะ หลบหลบ โดนป่าวะเนี่ย การเดินทางของแมลงวันตัวนี้ฮะ ค่อนข้างที่จะลำบากกันทีเดียว รู้สึกว่าเหมือนจะหนีออกมาจากพุ่มไม้หรือเปล่า เดี๋ยวเราบินขึ้นไปดูฮะ โอ้โห หลบซ้ายขวา หลบซ้ายขวาฮะ ใบไม้นี่ แม้ว่ามันจะเป็นเรื่องเล็กนะ แบบเราอะไรเงี้ย แต่พอเป็น แมลงวันแล้วเนี่ย ใบไม้หรือว่าพวกใยแมงมุมเนี่ย ค่อนข้างที่จะมีผลกับเรามากเลยฮะ เมื่อกี้ถ้าเราติดอยู่ในใยแมงมุมแล้ว เราอาจจะ มีสิทธิ์ที่จะตายได้ด้วย นะฮะ โดน แมงมุมกิน เสียงรถป่ะ ใช่ไหม น่าจะเป็นเสียงรถ อู้ล้ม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  โถพี่ติดเทอร์โบมาแล้ว เอ้ยโอ้ย อู้ โอ้ยโอ้ยโดนโดนโอ้ใบไม้ใบไม้เราต้องหลบฮะ ให้เราเนี่ยโอ้โหใบไม้โคตรหนักเลยเมื่อกี้ เราจะไปทางซ้ายทางซ้ายทางซ้ายทางขวาน่าจะมี ใบไม้บังอยู่นะฮะ เสียงรถมาอีกแล้วฮะ อุ้ยเสียงล้ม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  โอ้ย โอ้ย เสียงเพลงแบบนี้หรือว่าเราจะหลุดพ้นแล้ว จะหลุดพ้นหรือเปล่าโอ้ยนี่ไงถึงยอดไม้แล้วฮะ โอ้ยบินมาสูงแล้วเนี่ยวันนี้เป็นต้น ไทรเปล่าวะหรือว่าต้นอะไร ต้น ยูคาลิปตัสหรือเปล่า ลงมาอีกแล้ว โธ่ บินสูงมากบินสูงบินสูงไปอีกเอาไปไหนต่อฮะ บินขึ้นไปเรื่อยๆเพราะว่าไปซ้ายขึ้นไปขวาคงไม่ได้ แล้วมันจะบินไปไหนวะเนี่ย นั่นคือคำถามที่เราต้องหาคำตอบฮะ โอ้ วัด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  อ้าวทำไมภาพมันเริ่มเฟด ภาพเริ่มเฟดเป็นสีดำดำขึ้นเรื่อยๆฮะ โอ้ เป็นเมฆฮะมึงบินมึงโอ้โห เมฆมันเมฆไม่ใช่เมฆเปล่าวะ ใช่ดิบนท้องฟ้าแล้ว นี่ไงฮะบนท้องฟ้าแล้ว เห็นไหมฮะตัวเราตัวแค่นี้ นิดเดียวเองเท่านิ้วก้อย แมลงวันทุบตีอะไรมึงบินสูงขนาดนี้วะเนี่ย โอ้บินไปแล้ว โอ้โหเพลงนี้เราใช้กันเลยทีเดียว โอ้โหเพลงนี้บอกเลยว่าทำให้ผมขนลุกฮะ โอ้ดูแสงดูการเล่นแสงเล่นเงาฮะ โอ้โหเพลงนี้แบบว่า ผมขนลุกฮะ บินไปเรื่อยๆอ๋อเราบินสูงๆอย่างเดียวฮะ โอ้ยขึ้นสวรรค์หรือเปล่าเนี่ยฮะ ใช่ไหมแมลงวันกำลังจะขึ้นสวรรค์ โอ้โอ้โอ้ถึงแล้วข้างบนเป็นอะไร อ้าว อ้าว คือชน ฮะ ชนหลอดไฟตาย แค่เนี้ย โอเคเราใส่ชื่อไปฮะ เราใส่ไปชื่อว่า Castalone นะฮะ แล้วยังไงต่อ จบแล้วเหรอ ดูจากการตีความของผมแล้ว น่าจะเปรียบกับการว่า เดี๋ยวเราเป็นชีวิตแมลงตัวหนึ่งฮะ การดำเนินชีวิตของเราเนี่ย น่าจะหมายถึงแมลงตัวหนึ่งฮะ ที่กำลัง เดินทาง อย่างไปยังจุดหมายฮะ ก็คือเราเริ่มเติบโตฮะ เติบโตเริ่มทำงานฮะ เริ่มใฝ่ฝัน ลมนั้นน่าจะหมายถึงเป็นพวกอุปสรรค คล้ายๆอย่างนั้นมา อุปสรรคเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นทางซ้ายทางขวา แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งคือใยแมงมุม เป็นสิ่งกีดขวางที่ทำให้เรา ไม่สามารถที่จะก้าวเดินไปต่อข้างหน้าได้ ทำให้เรายึดติดอยู่กับอดีตหรือเปล่า น่าจะประมาณนั้น แล้วก็แบบทุกคนกำลังเดินทางเข้าสู่ ช่วงวาระสุดท้ายอะไรน่าจะประมาณนั้นหรือเปล่า มั้งเนาะ งั้นเดี๋ยวผมลองกด return ดูฮะ เดี๋ยวมันจะมีอะไรต่อหรือเปล่า